Living out my wildest dreams. Bianca, Rocky, my dad. This was built on their shoulders. Hey, my man, can I help you?
Let me get an autograph.
Nah, I ain't signing no autographs, but you get off my car.
You don't remember me, huh?
Damien.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ The Funny รีวิวมารีวิวหนังเรื่องCreed 3นะครับหรือว่าหนังเรื่อง Creed ภาคที่3นะครับก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นการโปรโมทของหนังเรื่องนี้แล้วแหละนะครับเป็นหนังต่อยมวยนะเป็น เรียกว่าไงอ่ะเป็นแบบเรื่องราว ต่อจาก เรื่องล็อกกี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้จักและผมก็ไม่เคยดู <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นหนังเก่านะครับนานแล้วเป็นซิลเวสเตอร์ สตอลโลนนะครับก็สมัยหนุ่มๆอ่ะมันก็นานอยู่แล้วแหละแต่ผมก็ไปย้อนดู Creed ภาคที่1และ2มาซึ่งก็ ยังคงมีตัวล็อกกี้อยู่ ในภาค1ภาค2แต่ว่าภาคนี้ไม่มีนะแล้วก็ต้องบอกว่าเหตุผลที่ผมอยากดูเรื่องนี้ มันเป็นเพราะว่าแน่นอนครับไมเคิลบีจอร์แดนนะครับและโจนาธานเมเจอร์ที่แสดงเป็นแข่งซึ่งไมเคิลบีจอร์แดนก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะครับบทดังจากอีริคคิวมังเกอร์นั่นแหละแต่จริงเขาก็เล่นบทนี้ก่อนเป็นคิวมังเกอร์นะเพราะว่าเรื่องในภาค1อ่ะฉาย 2015 แต่ว่า Black Panther เนี่ย 2018 ซึ่งก็คือตรงกับหนังเรื่อง Creed 2 และ 5 ปีต่อมาก็คือปี 2023 นี้ก็มีภาค 3 เข้ามาซึ่งเรื่องนี้มีแต่ลง IMAX ไม่ IMAX ทั้งหมดนั่นแหละมี IMAX แล้วก็ 4DX นะครับคือโรงธรรมดาไม่มีแต่ อันนี้ไม่แน่ใจนะก็ถ้าเช็คกันเอาเองในบางจังหวัดหรือว่าบางสาขาอาจมีนะโรงธรรมดาแต่ว่า ส่วนมากแล้วที่ ผมเห็นนะไม่มีแถวบ้านผมไม่มีแล้วกันมีลง IMAX แล้วก็ 4DX เพราะว่าตอนโปรโมทอ่ะเขาก็ โปรโมทแค่ว่ามันเข้า IMAX อยู่แล้วเพราะว่ากล้องอ่ะมันถ่ายทำด้วย IMAX นะครับซึ่งไมเคิลบีจอร์แดนเป็นคนกำกับเองนะเรื่องนี้ลืมบอกไปแต่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละถ้าใครรู้จักเรื่องนี้นะนั่นแหละครับมันก็เป็น สาเหตุที่ทำให้ผมอยากดูแน่นอนเลยคือในฐานะแฟนมาเวลผมก็อยากดูแข่งปะทะคิวมังเกอร์ <laughs> อ๋อไม่ใช่แค่แข่งของคิวมังเกอร์นะ ก็นางเอกของเรื่องนะครับอันนี้ ถ้าใครเคยดูก็ น่าจะรู้เช่นกัน เป็นเทสซาทอปสันนะครับ คนที่แสดงเป็น วอลคิรีในเรื่องทอนั่นแหละ ก็มารับบทเป็นนางเอกเรื่องนี้ด้วยเป็นเมียคิวมังเกอร์นั่นแหละเอาง่ายๆก็ส่วนตัวไม่มีอะไรมากครับหนังเรื่องนี้พอไปดูอ๋อผมพยายามผมนั้นดูภาค1 2ก่อนค่อยจะไปดูเรื่องภาคนี้นะแล้วก็ รู้สึกชอบนะแต่ หนังอะมันเข้าตั้งแต่วันที่2นะใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ผมทำคลิปลงวันที่4ก็ต้องบอกว่าผมไปดูวันที่3แต่ว่า กว่าจะทำคลิปเนี่ยก็ช้าจน มันเลยเวลาเที่ยงคืนแล้ว <laughs> ก็น่าจะลงได้วันที่4นะก็ ระบบ 4DX ก็มีแต่ผมนึกไม่ออกมันจะเป็นยังไงอะ 4DX คือทำไมคือต่อยทีนึงแล้วเก้าอี้จะสะเทือนอย่างเงี้ยหรอแบบตลอดนะครับ มันก็ ไม่เข้ากันเท่าไหร่อ่ะผมก็อยากดู IMAX ดีกว่านะ 4DX ก็ต้องดูหนังแอคชั่นกว่านี้ไม่ใช่แบบFast เนี่ยเหมาะที่สุดแต่รอดู Fast 10แล้วกัน 4DX กะว่าจะดูระบบ 4DX นะ ต้องบอกว่า IMAX อันเนี้ย ไม่ใช่ 3D นะครับก็คือไม่ใช่3มิติคือ ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันมี IMAX แบบไม่3มิติด้วยเหรอผมนึกว่าลง IMAX เนี่ยคือยังไงก็ต้อง3มิติ แต่พอเข้าลงไปเนี่ยปกติจะมีแว่นแจกใช่ไหมล่ะผมก็หาผมก็เอ้าทำไมไม่มีแว่นวะก็เลยเข้าไปข้างในเอ้าไม่จะเอาแว่นจากไหนผมก็กำลังยืนงงอยู่ประมาณ 2-3 วิอ่ะ ก็สักพักก็เพิ่งนึกได้ว่า อ๋อดูในตั๋วมันขึ้นว่า IMAX 2D ก็คือไม่ใช่ 3D ก็คือไม่ใช่3มิติเป็น IMAX แต่แบบเป็นแบบระบบปกติอ่ะ แบบคือระบบทุกอย่างเป็น IMAX นั่นแหละแบบว่าตามทุกคนรู้เลย IMAX มันจะสัดส่วนภาพมันจะขยายใช่ไหมจอบนจอล่าง หมายถึงขอบบนขอบล่างมันจะขยาย แล้วอันนี้ก็คือขยายแบบปกติแต่แล้วก็พวกเสียงคุณภาพเสียงของ IMAX ตามที่ทุกคนรู้อยู่แล้วผมก็ไปดู IMAX เวอร์ชันอัปเกรดนะเป็นIMAX with Laser ตามที่ผมดู Avatar The Way of Water ไปนั่นแหละ แต่ IMAX with Laser มันจะมีแค่7มีแค่3สาขานะก็คือ Mega แล้วก็ Paragon แล้วก็ นี่แหละ Icon Cineplex ส่วน IMAX สาขาอื่นๆที่เหลือ ยังเป็นแบบ IMAX ปกติอยู่อันนี้มันจะเป็นอัปเกรดเป็น IMAX with Laser นั่นแหละก็ผมก็เพิ่งรู้ว่า <laughs> มันมี IMAX แบบ 2D ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีถือว่าไปดูเสียงก็แบบกระหึ่มแบบ ที่ชอบเลยเรื่องเนี้ยแบบต่อยสะใจมากแบบเสียงก็แบบดังต่อยหมัดนึงก็แบบเข้า เต็มโรงอ่ะเสียงเต็มหูถือว่าสุดยอดมากแล้วก็ทำฉากต่อยอ่ะได้ดีมากนะผมชอบแบบการใช้กล้องการอะไรแล้วก็แบบ เห็นว่าไมเคิลบีจอร์แดนอ่ะเขา จะได้แรงบันดาลใจจากการกำกับเนี่ยจากอนิเมะเพราะว่าเห็นว่าเขาชอบอนิเมะนะอ๋อ พอผมรู้ว่าเขาชอบอนิเมะเนี่ย ผมก็เลยคิดอะไรได้อย่างว่า ถ้าทุกคนดู What If อะ ดูซีรีส์ What If ที่เป็นทำเป็นแอนิเมชันของ Marvel อะแล้วมันจะมีตอนนึงที่เป็นตอนของ ถ้าคิวมองเกอร์ช่วยโทนี่สตาร์กไว้ซึ่ง ตอนนั้นมันจะเป็นช่วงประดิษฐ์อะไรสักอย่างด้วยกันกับอ๋อมันจะเป็นประดิษฐ์หุ่นยนต์นี่แหละกับโทนี่สตาร์กในตอนนั้นนะ แล้ว คิวมองเกอร์เนี่ยจะตัวคิวมองของคิวมองเกอร์จะพูดว่า ผมชอบอนิเมะ ผมก็เลยคิดว่า แปลว่ามันอาจจะอ้างอิงมาจากตัวจริงของไมเคิลของคนแสดงก็คือไมเคิลบีจอร์แดนเนี่ยอะไรประมาณนี้เปล่าของมุกนั้นนะมุกนั้นของในตัวซีรีส์ เพิ่งคิดได้ตอนนั้นนะพอรู้ว่าเขาชอบอนิเมะตัวจริงของเขา ก็นั่นแหละครับตามมาจากอนิเมะญี่ปุ่นนะแบบ ก็มีอารมณ์นั้นจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่ถ้าคนที่ดูอนิเมะญี่ปุ่นอ่ะอาจจะรู้ว่าญี่ปุ่นอ่ะจะชอบแบบมีความคิดใช่ไหมแบบทำเป็น slow motion แล้วก็แบบกำลังคิดอะว่าแบบเฮ้ยตรงนี้เรากำลังทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมา slow motion ให้แบบ เพราะว่าความคิดคนเราอ่ะมันจะเกิดขึ้นสมมติ1วิอย่างเงี้ยเราคิดไป10เรื่องยังได้เลยใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันก็จะแบบอนิเมะมันชอบมันทำความคิดของเราอ่ะให้แบบ ให้เราเห็นมุมมองของมันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่ว่าแบบไมเคิลบีจอร์แดนแบบว่าสมมติกำลังต่อยแล้วแบบหลบ หลบแล้วก็คิดว่าเอ้ยเราจะต่อยตรงไหนดีแบบมีเสียงพูดมาอย่างนั้น อ่ะไม่เหมือนอนิเมะเป๊ะแต่ว่า เรียกว่าไงอ่ะแต่แค่แบบ ใช้ภาพไปเฉยอะใช้ภาพในการแบบว่า ให้เห็น แบบว่าหลบหลบหลบอย่างเงี้ยแบบทำเป็นมุมมองอ่ะแบบว่าให้จออ่ะเหมือนเป็น มุมมองของตัวพระเอกอ่ะตัวอโดนิสคีด แล้วก็แบบหลบต่อยอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าดีนะครับแต่ว่า ผมจะไม่ให้คะแนนแล้วกันไอตอนผมดูเรื่อง Ant-Man and the Wasp อะตอนรีวิว Ant-Man and the Wasp ผมก็ไม่ได้ให้คะแนนใช่ไหมอันนั้นลืมไม่ใช่อะไรแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วก็ไม่ต้องให้คะแนนหรอกผมไม่ให้คะแนนดีกว่าเพราะว่า ผมเป็นคนถ้าดูหนังเรื่องอะไรผมก็สนุกอะผมก็ ไม่มีมาตรฐานไงเพราะว่าแบบ ถ้าผมอย่างน้อยนะถ้าผมให้ถ้าเรื่องไหน ไม่แบบ อุบาทชาติชั่วจริงๆอะผม ก็คงให้มากอะยังไงผมก็ให้มากอยู่แล้วอะอย่างน้อยมาตรฐานไม่ต่ำกว่า7แล้วมันจะแบบ มันจะดูนี่เกินไปอะถ้าผมให้ทุกเรื่องแบบไม่ต่ำกว่า7หมดอย่างเงี้ย ก็เลยงั้นผมจะเป็นคนรีวิวที่ไม่ให้คะแนนแล้วกันผมชอบหมดอยู่แล้วแบบหนังเนี่ยมันก็ดูเพลินๆไปดูได้สนุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โจนาธานเมเจอร์นะที่รับบทเราก็เพิ่งรู้จักเขาในบทแข่ง ของ Ant-Man นี่เลยใช่ไหม แบบว่านี่เป็นปีของเขาเลยนะคือ ได้หนังแบบเรียกว่าไงอะเป็นหนังระดับได้แสดงหนังระดับเนี้ยมา2เรื่อง แต่ก็ ตอนนี้ยังไงเขาก็ยังไม่ได้ดังขนาดนั้นอะไม่ได้แบบมีบทอะไรที่ เป็นจุดเด่นให้แบบเป็นจุดขายอะให้คนแบบจดจำอะไร ซึ่งเขาก็อยู่อีกนานกับบทแข่งอยู่แล้วยังไงเดี๋ยวเล่น Avenger 5ไหนซีโลกิ2อีก Avenger 6อีกอย่างเงี้ยอยู่กับ Marvel Phase 5เนี่ย Phase 5 Phase 6เนี่ยของ saga เนี่ยอีกนานรับบทเป็นแข่งซึ่ง ก็ ไม่รู้ว่าตัวแข่งเนี่ยจะได้รับความนิยมเท่าธานอสหรือเปล่าจะดังเท่าธานอสหรือเปล่านะก็ ถ้าหากว่ามันดังโดนทำเมเจอร์ก็จะดังไปด้วยแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นเลยตามนั้นเดี๋ยวเขาก็แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยคือ ก็ ดูเท่ดีนะคือผมก็เริ่มชอบแล้ว คือตอนเล่นบทแข่งก็เป็นแข่งอ่ะหรือตอนเป็นไอ He Who Remains ในซีรีส์โลกิก็บทบาทหนึ่งเป็นแบบดูดิมาแบบดูเหมือนติงตองใช่ไหมแต่พอบทแข่งจะเอาจริงก็จริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมาบทนี้ก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งแบบ เป็นนักมวยอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกับไมเคิลบีจอร์แดนนะ คือไม่ได้หมายถึงว่าตัวจริงหมายถึงว่าในเรื่องอ่ะคือมันเป็นเรื่องเป็นเพื่อนกันแบบไอตัวคนเนี้ยเป็นเพื่อนกับอโดนิสคีส เป็นเพื่อนวัยเด็กแล้วก็กลับมาเจอกันเป็นเรื่องประมาณว่าโทนเรื่องเป็นตามว่าอดีตตามมาเจอนี่ผมคงไม่ต้องบอกถ้าเกิด <laughs> เห็น ข้อมูลหนังเรื่องนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ก็เรื่องก็ถือว่าใช้ได้ก็ผมชอบอ่ะก็ดูเพลินๆดูสนุกอ่ะก็เข้าใจทุกเรื่อง ถ้าถามว่าต้องดูภาค 1ภาค 2ไหม ถ้าดูก็ดีอ่ะยังไง หนังทุกเรื่องอ่ะที่มันเป็นภาคต่ออ่ะ เราดูภาคเก่ามาก่อนเราดูทุกเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันมาก่อนอย่างเงี้ยมันดีอยู่แล้วมันต้องดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ ถ้าถามว่าไม่ดูอ่ะ บางเรื่อง มันก็แล้วแต่เรื่องไปนะบางเรื่องอาจจะไม่เข้าใจหรือบางเรื่องอาจจะไม่เป็นไรอย่างเช่นเรื่องเนี้ยจริงๆก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดไม่ดูภาค 1 2อ่ะก็ไม่ถึงกับว่าทำให้แบบไม่เข้าใจเรื่องงงเรื่องให้งงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแค่ว่า ถ้าเราดูเนี่ย เราจะเข้าใจทุกอย่างไงเราจะเข้าใจทุกอย่าง ของทุกประเด็นทุกหนังของหนังอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นอารมณ์ประมาณนั้นอะเข้าใจใช่ไหม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับรวมๆถือว่าฉากแอคชั่นถือว่า เนื้อเรื่องอะไรทุกอย่างก็ ทำได้ดีผมก็ชอบแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ อาจจะเป็นข้อ ดู แล้วไงอ่ะ ถ้าเป็นข้อติหน่อยอ่ะก็อาจจะเรื่องแบบฉากเรื่อง ความดราม่าแบบอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ใช่หมายถึงว่านักแสดงเล่นไม่ดีหมายถึงว่า บทของหนังอ่ะบทของหนังมันอาจจะเล่นประเด็นดราม่าได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแบบว่าไม่ได้ทำ ปกติอ่ะถ้าสมมติหนังดราม่าอย่างนี้ใช่ไหมมันอาจจะ ทำคนอินกับความรู้สึกไปเลยใช่ไหม แต่เรื่องเนี้ย เราแค่เข้าใจ ประเด็นของหนังจะสื่อแต่ว่าไม่มีอารมณ์ร่วม มันทำให้เรามีอารมณ์ร่วมไม่ได้อย่างนั้นแหละ ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าฉากแอคชั่นอะไรอย่างอื่นหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องหนังผมก็ว่าดีหมดแหละแต่ก็หนังมันค่อนข้างจะสั้นไปหน่อยนะ คือถ้าเป็นหนังฮอลลีวูดส่วนมากเนี่ย แบบหนัง มันจะประมาณ2ชั่วโมงกว่าใช่ไหมเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเรื่องเนี้ยแค่1ชั่วโมง50กว่านาที1ชั่วโมง50ไม่ถึง2ชั่วโมง ถือว่าสั้นกว่า2ภาคแรก2ภาคแรกมันถึงประมาณ2ชั่วโมงกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าสั้นแต่ก็ดี เรื่องดีประมาณโอเคครับประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ดึกมากแล้วที่ผมทำแต่ก็รอติดตามรีวิว Attack on Titan ได้เลยนะครับ ตอนแรก นึกว่าจะมาเป็นซีซั่นแต่ว่าเพิ่งรู้ว่า มาแค่ตอนเดียวแต่ว่า1ชั่วโมงตอนเดียวแต่ว่า1ชั่วโมงแล้วก็ตอนเดียวจบ เพราะงั้นนั่นแหละจะมีจุด2 part 1 part 3.2อีกซึ่งผมกำลังแอบคิดว่าจะเป็น The Movie ไหม โอเคประเด็นนี้เราไว้คุยกันในคลิปนั้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะนอกเรื่องเกินไปนะครับคลิปมันจะยาวเกินไปอันนี้แล้วก็คุยเรื่อง Creed 3 กันแค่นี้ก็พอ โอเคชอบเลยกดไลค์กด subscribe ช่อง Funny นะครับแล้วก็แน่นอนติดตาม เพจ Facebook ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมน่าจะประมาณเย็นนี้ตอนไหนนี่แหละเพราะเนี่ยตอนเนี้ยที่ผมอัดเนี่ย ไททันลงฉายแล้วในแอป iQIYI คือลงเป็นเจ้าแรกเลยในไทย <laughs> ตอนแรกอาจจะเป็นตี 5ใช่ไหมคือ Bilibili เอ้ยใช่ Bilibili ลงตี 5ไม่ใช่ดิ Bilibili ลง 10 โมงแต่ว่า AIS ไปเกทับโดยการลงตี 5แล้วตอนนี้ iQIYI ก็ไปเกทับอีกเป็นตี 1ซึ่งที่ผมอัดเนี่ยมันก็เลยตี 1แล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะรีบดูไททันตอนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวกันโอเคตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ